Happy, happy, happy life. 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 สุขกับในวันนี้ยิ้มให้วันต่อไปโอบล้อมด้วยรักและจับมือกันไว้เพราะรักนั้นล้นใจ Happy Life กับคุณรี
ช่วง Lucky Meal สุขภาพกับราศีนะคะเสาร์นี้เรามาพบกับอาจารย์ณัฐภัทร์หินอ่านใจรหัส 447 Horror World เป็นศาสตร์หินอ่านใจเลข 7 ตัว 9 ฐานไพ่ออราเคิลเรามาดูกันซิว่า 5 ราศีใดที่จะรับทรัพย์รับโชค รับข่าวดี ก่อนที่จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะคะ ช่วงครัวคุณหรีดเมนูวันนี้สุดยอดมาก ลูกชิ้นกุ้งไส้ชีสทำออกมาแล้วจะหอมละมุนอร่อยมากๆเลยนะคะ Happy Tip เคล็ดลับความสุขคุณผู้ชมคะ รู้หรือไม่คะว่าข้าวของเครื่องใช้ของเราในบ้านหลายหลายอย่าง มันสามารถทำความสะอาดกลับมาฟื้นคืนชีพเหมือนของใหม่ได้เลยค่ะ แล้วได้ด้วยตัวเราเองหรีดมีเทคนิคมาฝาก จะเป็นอย่างไรติดตามหรีดค่ะ ในช่วง Happy Tip เคล็ดลับความสุขนะคะ คุณผู้ชมครับบางคนจะมีอาการที่เสียวฟันเกิดจากฟันผุ แล้วถ้าฟันผุมากๆ เกิดอาการเสียวฟันจนทนไม่ไหว แบบนี้จะต้องไปถอนฟันออกเลยหรือไม่อย่างไร ให้ฟังจากหมอสมุนไพรยุคใหม่นายแพทย์ธราอมรพิทักษ์กุลใน Happy Living ค่ะ
ช่วง Lucky Meal สุขภาพกับราศี สนับสนุนโดย น้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม
สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ เรามาพบกับรายการ Happy Life กับคุณหรีดด้วยกันนะคะ เริ่มกันตั้งแต่ช่วงแรก Lucky Meal สุขภาพกับราศีเรามาอยู่กับอาจารย์ณัฐภัทร์นะคะ หินอ่านใจเรามาพบกับอาจารย์ด้วยกันค่ะ สวัสดีนะคะอาจารย์ อยากถามอาจารย์ละเพราะว่าสิ้นปีก็จะขึ้นปีใหม่ทุกคนก็อยากรู้ว่าปีหน้าฉันจะเป็นยังไง หรือก่อนที่จะเป็นปีหน้าฉันจะรับโชคอะไรบ้าง5 ราศีที่จะรับทรัพย์รับโชค หรือได้ข่าวดีก่อนสิ้นปี 2567 นี้ค่ะ
ราศีแรกเลยค่ะ จะเป็นราศีกุมนะคะ ได้รับข่าวดีจากแดนไกลนะคะ จากทางไกลนะคะ ส่วนราศีมิถุนนะคะ ใครที่รอสมาชิกเพิ่มหรือว่าอยากได้ลูกนะคะ มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีนะคะ ส่วนราศีสิงห์นะคะ ใครที่รองานรอในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสค่อนข้างสูงเลยค่ะ
ค่ะ
ราศีกันนะคะ ใครที่สุขภาพไม่ดีกังวลหรือตรวจเช็ครอผลอยู่นะคะ ได้รับข่าวดีนะ ไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะ ส่วนราศีพิจิกนะคะ ผู้ใหญ่ให้โชค ผู้ใหญ่นำข่าวดีมาให้นะคะ แล้วก็อีกนิดนึงนะคะ แนะนำการทำบุญนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการถวายน้ำดื่มนะคะทำบุญค่าน้ำหรือว่าไหว้ขอพรพระแม่ลักษมีค่ะ เพื่อเสริมให้ตัวเองเนี่ยมีโชคลาภการเงินไม่ขาดแล้วก็มีกินมีใช้ตลอดไปค่ะ
ขอขอบคุณอาจารย์นะคะ
Happy Life กับคุณหรีด
ช่วงครัวคุณหรีด สนับสนุนโดย น้ำมันพืชเกสร เจเล่บิวตี้ กลิ่นอาซาอิเบอร์รี่ ง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง
ช่วงครัวคุณหรีดเมนูวันนี้ลูกชิ้นกุ้งไส้ชีส กุ้ง ชีสแต่มันมีมากกว่านั้น เริ่มต้นใส่ถุงมือกันก่อนนี่ ถุงมือเป็น food grade เป็นเกรดของอาหาร ใส่แล้วรับประกันเลยว่าทุกคนจะติดใจในการใส่ถุงมือคือต้องใส่ให้ได้พอดีนิ้วแล้วมาทำการหั่นชีสก่อน Vegetable Knife Wood 7.5 นิ้วตัดของตรานกเพนกวินรุ่นแพดดิงตันใบมีดสแตนเลส high carbon ด้ามของมีดเรียกว่า Pakkawood เป็นไม้ที่มีส่วนผสมเรซินอัดผสมเป็นเนื้อเดียวกันได้สีออกมาเป็นสีไม้ธรรมชาติแข็งแรงทนทานสูงใช้งานได้ยาวนานกว่าไม้ธรรมดาถึง10 เท่านำกุ้งของเรา มาตบนี่มาตบ ตบไปเลย หลังจากทุบกุ้งไปแล้วนี่ ตบนี่ ฟาด กับน้ำแข็ง ปรุงค่ะ ปรุงด้วยรากผักชีกระเทียมพริกไทยพูดง่ายๆ3เกลอช่วยชีวิตเรานั่นเอง แล้วตามด้วยขาดเขาไม่ได้ น้ำมันงาง่วนสุนตรามือที่หนึ่งเพราะเขาอยู่คู่ครัวกับเรามา70 ปีเรียบร้อยแถมได้รับรางวัล Superior Taste Award 2024 เราเอาพริกไทยใส่ไปอีกนิดนึง ก็จะอร่อยง่วนสุนตรามือที่หนึ่งอันนี้พริกไทยขาวป่นแท้นะจ๊ะแล้วก็ตามด้วยเกลือ sea salt sea salt ของง่วนสุนตรามือที่หนึ่ง เสร็จปั๊บทำการตบ แล้วหลังจากนั้น นำมาตำค่ะ หนึบเลยลูกชิ้นกุ้งของเรา นำกุ้งมาปั้น ลูกชิ้นกุ้ง เอาชีสยัดไส้แล้วปิด ปั้นกลมๆคลุกลงไปในไข่ เก็บไว้ตรงนั้นก่อน เอาชีสใส่ลงไป เสร็จปั๊บ นำมาคลุก แป้งอเนกประสงค์ แล้วลงไปในไข่อีกรอบหนึ่ง แล้วนำมาคลุกข้าวโอ๊ต โอ้ อร่อยเลย ตอนนี้ เราก็มาเทน้ำมันพืชเกสรขวดรักโลก ผลิตจากพลาสติกรีไซเคิลอาเพชรใช้ทอดอาหารกรอบหอมสีสันสวยน่ารับประทาน เคล็ดลับเวลาเราจะทอดอะไรก็ตามหรีดแนะนำว่าเอาขิงแก่หั่นแว่นปิดติดเปลือกแล้วใส่ลงไปด้วย ก็จะทำให้เมนูนั้นหอมเลยนะจ๊ะ ปั้นมาเรียบร้อยแล้ว ดูดีมาก ลงไปทีละลูก กุ้งสุกเร็ว อย่าเปิดไฟรุนแรงจนเกินไป ดูดีมากเลย เหมือนขนมงาข้าวเหนียวทอดเลยเนี่ย อย่าเปิดไฟแรงเกินไปนะคะ ไหม้เลย ดูดีมาก เอาละลูกชิ้นกุ้งไส้ชีสของเรา มีอนาคตที่จะออกมาสู่โลกแล้ว นี่ ดูดีมาก ไปเลย ปิดเตา เสิร์ฟกับอะไรคะ นี่เป็นซอสพริกผสมมะเขือเทศ ชนิดเผ็ดมากนะคะ เป็นของตราแม่ประนอม ไม่ใส่สี ไม่ใส่ผงชูรส ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ลูกชิ้นกุ้งไส้ชีสออกมาแล้ว ครัวคุณหรีดฝากไว้ให้นะจ๊ะ
Happy Life กับคุณหรีด
ช่วง Happy Tips เคล็ดลับความสุข สนับสนุนโดย อิชิตันกรุ๊ป
วันนี้หรีดมีเคล็ดลับการทำความสะอาดหลากหลายรูปแบบนะคะด้วยเกี่ยวกับของใช้ในบ้านเริ่มที่เคล็ดลับการทำความสะอาดรองเท้าหนังรองเท้าผ้าใบกันเลยอันดับที่1เอาครีมทามือครีมทาผิวหรือว่าออยล์บำรุงผิวสามารถนำมาทำความสะอาดรองเท้าหนังของคุณด้วยการเช็ดฝุ่นออกก่อนด้วยผ้าหมาดๆอย่าเช็ดจนแห้งนะคะฝุ่นที่จับอยู่จะจมลงไปในเนื้อหนังนั้นได้จากนั้นให้ทาตัวเนื้อครีมทาผิวหรือออยล์บำรุงผิวให้ทั่วแล้วเช็ดออกจะช่วยทำให้หนังรองเท้าของท่านเงาได้เหมือนเดิมเลยค่ะ 2 คือใช้น้ำสบู่มะนาวหรือมะกรูดช่วยทำความสะอาดกลิ่นของรองเท้าได้ด้วยการใช้สบู่ตีกับน้ำใส่มะนาวลงไปหรือมะกรูดลงไปพอกไว้สักพักหลังจากนั้นเอาไปขัดมะนาวจะช่วยกำจัดกลิ่นในรองเท้าของคุณได้เลยค่ะมาถึงข้อที่ 3 ใบชาและเบกกิ้งโซดาหยดน้ำมันหอมระเหยนะคะลงไปเพียงแค่ 2-3 หยดในถ้วยกระดาษจากนั้นเติมน้ำเล็กน้อยนำไปวางในตู้รองเท้าที่ส่วนใหญ่ตู้รองเท้ามักจะมีกลิ่นเหม็นอับจะช่วยทำให้ตู้รองเท้านั้นหอมสดชื่นขึ้นมาทันทีมาถึงทำความสะอาดเสื้อผ้ากันบ้างนะคะ 1. คราบเหงื่อหรือคราบเหลืองๆที่เป็นรอยฝังแน่นบนคอเสื้อหากปล่อยทิ้งไว้นะคะมันยังไงก็ซักไม่ออกแต่จริงๆแล้วคุณเพียงแค่ใช้น้ำมะนาวผสมกับน้ำใสสะอาดในปริมาณที่เท่ากันแล้วนำเสื้อที่มีคราบเหลืองๆลงไปแช่ทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ซักปกติหรือจะใช้เป็นน้ำเกลือ1ช้อนชาละลายกับน้ำร้อนแล้วนำมาราดลงบนคราบเหลืองๆแล้วค่อยนำไปซักอีกครั้งหนึ่งมาถึงคราบลิปสติกกันบ้างนำเจ้าขนมปังมาปั้นเป็นก้อนๆถูไปบนรอยลิปสติกที่มันตกบนเสื้อผ้าเราค่อยๆถูคราบของเจ้าลิปสติกก็จะค่อยๆจางๆแล้วหลุดหายไปกำจัดเศษขนมปังออกให้หมดแล้วนำเสื้อผ้าของเราไปซักตามปกติมาถึงคราบชากาแฟอันนี้ตกกันบ่อยมากแต่ต้องทำทันทีทันทีที่ชาหรือกาแฟ หกใส่ปึ้งต้องเอาน้ำเย็นลงไปเลยจากนั้นหยอดน้ำยาซักผ้าลงไปบนคราบแล้วค่อยๆถูจนคราบนั้นเริ่มจางออกจากนั้นแช่เจ้าเสื้อผ้าทิ้งไว้30นาทีโดยทุกๆ10นาทีให้นำเสื้อผ้าของเราขึ้นมาขยี้ขยี้ขยี้จากนั้นก็ไปซักเสื้อผ้าตามปกติได้เลยแต่ถ้าหากไม่สามารถกำจัดคราบได้ทันทีเมื่อกลับถึงบ้านให้แช่ผ้าของคุณในน้ำส้มสายชู1ใน3ถ้วยตวงที่ผสมน้ำเปล่า2ใน3แล้วใช้ฟองน้ำค่อยๆถูลงบนคราบหรือจะใช้เบกกิ้งโซดาขัดบริเวณคราบด้วยก็ได้นะคะเมื่อคราบทุกอย่างออกหมดไปแล้วให้นำเสื้อผ้าไปตากแดดจัดๆแล้วค่อยนำไปซักต่อตามปกติค่ะหวังว่าเคล็ดลับง่ายๆทำได้เองในบ้านก็จะสามารถช่วยท่านนะคะแก้ปัญหาที่ปวดหัวได้ให้เป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ
ช่วง Happy Living รู้ทันป้องกันไว้ก่อน
สวัสดีค่ะคุณหมอแบงค์เคยได้ยินมาว่าอาการเสียวฟันเกิดจากฟันผุแล้วถ้าฟันผุมากๆเกิดอาการเสียวฟันจนทนไม่ไหวแบบนี้ต้องถอนฟันออกเลยไหมคะ
หมอแบงค์สวัสดีนะคะพูดถึงเรื่องอาการเสียวฟันนะคะพบได้ทุกวัยจริงๆเลยนะคะแล้วอาการเสียวฟันแบบนี้เนี่ยนะคะคุณหมอคะมันเกิดจากฟันผุเกิดขึ้นได้จริงไหมคะหมอแบงค์และมีวิธีอะไรที่จะสามารถช่วยป้องกันได้บ้างคะหมอแบงค์
จริงๆแล้วเนี่ยอาการเสียวฟันไม่ได้มีสาเหตุมาจากแค่ฟันผุอย่างเดียวครับแต่ว่ามันมีสาเหตุมาจากคอฟันสึกด้วย
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งฟันผุเนี่ยมันก็เกิดมาจากเชื้อแบคทีเรียเนี่ยเข้าไปย่อยอาหารที่ตกค้างตามซอกฟันแล้วพอย่อยเสร็จเนี่ยมันก็จะปล่อยกรดออกมาทำลายเคลือบฟันครับแต่ว่าคอฟันสึกเนี่ยสาเหตุมันจะแตกต่างกันหน่อยก็คือจริงๆมันเกิดจากการใช้แปรงสีฟันที่มีขนแข็งหรือว่าเราทานของที่มันแข็งๆหรือทานอาหารที่มีความเป็นกรดสูงเช่นพวกอาหารรสเปรี้ยวน้ำอัดลมอะไรเงี้ยก็จะทำให้เคลือบฟันบริเวณคอฟันที่มันเป็นรอยต่อระหว่างฟันกับรากฟันแล้วก็ขอบเหงือกพวกนี้จะถูกทำลายมันจนแบบบริเวณของคอฟันเนี่ยมันเป็นร่องขึ้นมาซึ่งระยะแรกเนี่ยเราอาจจะไม่มีอาการแต่ถ้าเกิดเราปล่อยไว้นานๆเนี่ยจนคอฟันเนี่ยมันสึกเข้าไปจนถึงเนื้อฟันเนี่ยก็จะเริ่มมีอาการเสียวฟันเวลาเราดื่มน้ำเย็นหรือทานอาหารเริ่มทานได้ลำบากแล้วเพราะมันเสียวฟันนะครับแล้วก็พอมีอาการแบบนี้ก็คือเสี่ยงทำให้เกิดฟันผุได้ง่ายด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วฟันผุกับคอฟันสึกอันไหนมันทำให้เสียวฟันมากกว่ากันและทำไมต้องทำให้เกิดฟันผุได้คะหมอแบงค์
จริงๆทั้ง2โรคเนี่ยก็ทำให้เกิดอาการเสียวฟันได้เหมือนกันครับ แล้วก็ถ้าเกิดคอฟันมันสึกมากๆเนี่ยจนถึงเนื้อฟันเนี่ยอาการที่ตามมาก็จะไม่ได้มีแค่เสียวฟันแล้วครับเพราะว่าแบคทีเรียเนี่ยก็จะเข้าไปทำลายจนทำให้ฟันผุแล้วก็ฟันผุเนี่ยมันสามารถทะลุเข้าไปถึงโพรงประสาทได้เร็ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะเกิดการอักเสบแล้วก็เชื้อมันจะลุกลามไปถึงรากฟันก็ทำให้เชื้อโรคเนี่ยมันเสี่ยงแพร่กระจายไปบริเวณอวัยวะอื่นๆในร่างกายเราด้วยหรือว่าเราติดเชื้อในกระแสเลือดได้เลยครับซึ่งถึงจุดนั้นเนี่ยอาจจะรักษาไม่ได้จนต้องถอนฟันออกมาเลยครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหฟังจากหมอแบงค์แล้วมันน่ากลัวจริงๆแล้วอย่างนี้จะมีวิธีไหนไหมคะหมอแบงค์ที่จะช่วยป้องกันคะ
จริงๆวิธีแก้เนี่ยหรือวิธีดูแลเนี่ยก็จะมี3วิธีด้วยกันซึ่งทำได้ง่ายๆเลยครับวิธีแรกคือการใช้แปรงสีฟันที่มีขนอ่อนนุ่มไม่แปรงฟันแรงๆแล้วก็แปรงฟันอย่างน้อยวันละ2ครั้งคือเช้ากับเย็นวิธีที่2คือการงดทานพวกอาหารที่มันแข็งๆรวมถึงอาหารเครื่องดื่มที่มันมีความเป็นกรดอย่างที่3คือใช้ยาสีฟันที่ช่วยกำจัดเชื้อแบคทีเรียป้องกันฟันผุก็แนะนำเป็นยาสีฟันสูตรสมุนไพรที่มีส่วนผสมของสมุนไพร8อย่างด้วยกันอย่างแรกคือเกลือฮิมาลัยตัวนี้ช่วยกำจัดฆ่าเชื้อแบคทีเรียในช่องปาก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
ตัวที่2คือขมิ้นชันช่วยลดอาการปวดฟันปวดเหงือกตัวที่3คือขิงตัวนี้ช่วยทำให้ฟันขาวแก้เรื่องของฟันเหลืองได้ตัวที่4คือคาโมไมล์ตัวนี้ช่วยป้องกันคราบหินปูนไม่ให้เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ตัวที่5คือน้ำมันมะพร้าวตัวนี้ช่วยป้องกันฟันผุตัวที่6คือเปลือกของแมกโนเลียตัวนี้ช่วยลดอาการเสียวฟันได้ตัวที่7คือการบูนตัวนี้ช่วยลดการอักเสบแล้วก็ตัวสุดท้ายคือน้ำมันกานพลูตัวนี้ช่วยลดกลิ่นปากได้โดยตรงถ้าเกิดเราใช้ยาสีฟันสูตรสมุนไพรที่มีสมุนไพรครบทั้ง8อย่างเนี่ยเป็นประจำจะช่วยเรื่องของช่องปากแล้วก็เหงือกฟันพวกนี้ได้ทั้งหมด3อย่างด้วยกันอย่างแรกคือช่วยลดคราบฟันเหลืองป้องกันฟันผุได้ตัวที่2คือมันช่วยลดการเสียวฟันลดการอักเสบของเหงือกและฟันได้ตัวที่3มันช่วยลดกลิ่นปากได้นั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ อืมอืม โอ้ อืม ค่ะท่านใดมีคำถามสงสัยเรื่องของสมุนไพรหรีดแนะนำค่ะ ติดต่อไปที่หมอแบงค์ได้เลยนะคะหรีดจะขึ้นให้บนหน้าจอเพื่อสุขภาพที่ดีและการใช้ที่ถูกต้องสามารถส่งคำถามเข้ามาเลยตามช่องทางต่างๆหมอแบงค์จะตอบทุกคำถามสมกับเป็นหมอสมุนไพรยุคใหม่จริงๆนะคะคุณผู้ชม อย่าลืมนะคะสมุนไพรนั้นต้องใช้ให้เป็นจึงจะได้ผลที่ดีขอบคุณหมอแบงค์ค่ะ
ใช้สมุนไพรให้มีประสิทธิภาพต้องใช้เป็นสูตรนะครับ
ก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะบอกเลยว่าวันนี้หรีดมีของขวัญนะคะสำหรับแฟนเพลงลูกกรุงลูกทุ่งและเพลงยุค 80 ชื่องานหนึ่งในจักรวาลที่มือหนึ่งจักรวาลเขาจัดเรียบเรียงใหม่โดยเฉพาะยกแบรนด์ของเขามาเองจักรวาลแบรนด์แบบเต็มรูปแบบฟังจากคุณหนึ่งเลยจ้า
จักรวาล สองรอบเราอัดแน่นด้วยศิลปินนะครับที่ไม่เหมือนกันเลยทั้งสองรอบและก็อัดแน่นด้วยบทเพลงที่เพราะๆเป็นบทเพลงแห่งกาลเวลาที่ทุกคนคิดถึงครับ
ค่ะ ดังนั้นเราก็อยากจะขอมอบให้นะคะแฟนแฟน Happy Life เพราะคุณเป็นหนึ่งในดวงใจของเราแฟนแฟนช่อง 3 นะคะใครยังไม่มีบัตรบอกเลยว่ารีบซื้อเพราะบัตรเหลือน้อยแล้วมี2รอบเท่านั้นนะคะวันนี้บ่าย 2กับ 18:30 รีบติดต่อซื้อบัตรมาซื้อหน้างานเลยที่สวรรค์ของนักชิมฟีนิกซ์ประตูน้ำพันทิพย์เก่านั่นเองนะคะสวัสดีลาเลยนะคะพบักันจ้า
สวัสดีคร บ
Happy Life สุขกับในวันนี้ยิ้มให้วันต่อไปโอบล้อมด้วยรักและจับมือกันไว้เพราะรักนั้นล้นใจ Happy Life กับคุณดี